วิธีหา passion ของตัวเองให้เจอ จะบอกว่าเรื่อง passion นี่น่าจะเป็นเรื่องที่คนมาปรึกษาพีทมากที่สุดแล้ว โอเค พีทก็เลยวันนี้จะมาทำคลิปเพื่อช่วยทุกคนเลยนะ จะบอกว่าอย่างแรกเลยคือทุกคนรู้ไหมว่าการที่เรามี passion ของตัวเองเนี่ย การที่เราหา passion ของตัวเองเจออะเรารู้ว่าเราชอบอะไรเรารักอะไร อะไรคือสิ่งที่เรามีความสุขกับมัน เราอยู่กับมันจดจ่อกับมันได้ตลอด ข้อดีของมันคือทำให้เราจะเป็นคนที่มีความสุขอะแบบเพราะมันคือสิ่งที่เรารักไงเราจะมีความสุขอยู่แล้ว เราจะสามารถมีเป้าหมายมีเส้นทางชีวิตของตัวเอง แล้วเราจะแบบว่าเหมือนเรามีเส้นทางของตัวเองแล้วเราเดินตรงไปยังเป้าหมายได้แบบ จะไม่หลงทางสเปะสปะไปไหนแล้ว ยิ่งเป็นสิ่งที่เรารัก มันก็ยิ่งเป็นสิ่งที่เรามีความสุข นี่คือสิ่งสำคัญ แล้วทุกคนรู้ไหมว่าบางทีพอพูดคำว่าหาตัวเองให้เจอหา passion passion ของเราคืออะไร หลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ คนอ่ะ พยายามคิดให้มันเป็นเรื่องใหญ่จะต้องแบบอะไรอย่างนั้นอ่ะ อย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่โอเคปะพยายามแบบฝรั่งเขาจะบอกว่าบางทีอ่ะมันเป็นเรื่องแค่แบบว่า under your nose เป็นเรื่องแบบว่าอยู่ใกล้ๆแค่ปลายจมูกอย่างเงี้ย ว่าสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบอ่ะ บางทีมันไม่ใช่อะไรมากมายเลย แต่มันเราอยู่กับมันตลอดเวลาแต่แบบเราไม่รู้ตัวอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คืออย่าไปคิดให้มันเป็นเรื่องใหญ่ มันอาจจะเป็นเรื่องใกล้ๆตัวก็ได้ แล้วพี่ก็จะมาให้หก keyword สำคัญนะสำหรับการหาตัวเอง หา passion ให้เจอก็คือหก หกคำสำคัญนะฟังให้ดีนะ ลองลองลองและเปิดใจ ลองเนี่ยแหละ คือบางครั้งอ่ะเราลองทำสิ่งใหม่ ๆ เราเราห้ามปิดตัวเองเราลองลองทำนู่นทำนี่อย่างตัวพีทเองชีวิตพีทอ่ะอายุสิบสี่ปีเนี่ยลองมาแม่งทุกอย่างลองมาเยอะ การที่เราลองอะไรถูกมาทุกๆอย่างมันทำให้เรารู้ เพราะมันคือประสบการณ์กับตัวเองแล้วไงมันผ่านมาอ๋อเฮ้ยอันนี้เราทำแล้วเราชอบเฮ้ยมัน work เว้ยหรือบางอย่างเราคิดว่าเราชอบเรามีความสุขกับมันมาตลอด แต่พอได้ลองทำจริงๆ เอ้ยมันไม่ใช่ว่ะ จะบอกให้นะว่าเวลาลองเนี่ยอย่ารอให้พ่อแม่ เอาอ่ะนี่ลูกไปไปลองไปทำอันนี้ดีไหมลองไปแข่งอันนี้ดู ลองไปสอบอันนี้ดู ลองไปประกวดนี้ดู ไม่ต้อง อย่ารอคนอื่นเอาอะไรมาป้อน จงขวนขวายด้วยตัวเอง แล้วที่สำคัญคือต้องเปิดใจ เพราะหลายๆคนอ่ะ แค่คิดจะเริ่มลอง เอ้ยแกลองไปสมัคร MasterChef Junior ดีไหมบ้าเหรอ อะไรแบบเนี้ย คือ หรือลองไปทำอะไรดูดีไหม หลายๆคนคือแค่คิดจะไปก็ปิดใจแล้ว อยากให้ทุกคนเปิดใจว่าอืมไปลองดู อย่างชีวิตพีทเนี่ย พีทลองมาทุกอย่างอะแล้วพีทก็รู้กับตัวเองว่า มันยิ่งเราลองมันจะทำให้เรารู้จักตัวเอง เรารู้จักตัวเองมากขึ้นว่า อะไรคือสิ่งที่เราชอบเรารักจริง ๆ มันก็จะทำให้เราตามกลิ่น passion เราเจอมากขึ้น สิ่งสำคัญในการหานะทุกคนก็คืออย่าไปเครียดว่าเฮ้ยทำไมฉันยังหาไม่เจอเลยอีคนนี้เนี่ย มันอายุเจ็ดขวบแล้วมันรู้ว่าเราต้องการอะไรโชคดีจังเลย คนอื่นอะไรเงี้ย อย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับใครรู้ป่ะพีทก็มาเพิ่งมาเจอตัวเองว่าพีทชอบอะไรแบบเนี้ยตอนประมาณอายุสิบสองเองโอเค อาจจะเร็วหรืออาจจะช้าแล้วแต่คน แต่พีทจะบอกทุกคนไว้นะว่า ถึงแม้ว่าไม่ต้องไม่ต้องกดดันตัวเองว่าเฮ้ยฉันอยู่ม หกจะเข้ามหาลัยแล้วยังหาตัวเองไม่เจอหรืออายุสิบห้าแล้วยังหาตัวเองไม่เจออย่างเงี้ย การที่เราหาตัวเองเจอเร็วแน่นอนมันเป็นข้อดีแต่จะบอกให้นะว่าอย่าเครียดอย่าเครียดเพราะจำไว้ว่าผู้ใหญ่บางคนอ่ะอายุสามสิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบหรือทั้งชีวิตอ่ะก็ยังไม่ได้หาตัวเองยังหาตัวเองไม่เจอยังไม่รู้ว่าสิ่งที่มีความสุขจริงๆคืออะไรเลย เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะหา passion ของตัวเองเจอตอนไหนหรือถึงแม้ว่าเรายังจะหาไม่เจอก็ตามอย่าไปเครียด อย่าไปเครียดโอเคปะแล้วพี่ก็จะให้อีกทริคนึงนะทุกคนก็คือพี่ใช้วิธีนี้เลย เอากระดาษมาก็คือเอากระดาษมา ก็คือเอากระดาษมาเขียนเลยนะว่าอันไหนคือสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราไม่ชอบตีกรอบแบบนี้แล้วก็เขียนไปเลยถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรที่เราชอบก็แค่เขียนสิ่งที่เราไม่ชอบเพราะมันจะอยู่ตรงกันข้ามกันจริงปะแล้วก็ถ้ามีหลายๆอย่างที่รู้สึกเหมือนเราดีเราชอบไปหมดเลยอะ พยายามเลือกอย่างเดียวที่เรารู้สึกว่า เราหัวใจมันจูนกันมากที่สุดอะเรื่องแบบนี้คือต้องทำตามหัวใจอย่างเดียวเลยอย่าไปคิดอย่าไปอะไรมากหัวใจเราจะบอกเองอย่างเวลาเราไปลองอะไรก็ตามแต่เราจะรู้ได้ไงหัวใจบางทีมันบอกเองว่าอันนี้มันใช่อันนี้มันไม่ใช่ คือความรู้สึกเรามันความรู้สึกมันไม่เฟกเนาะเราอย่าไปเน้นว่าเราเก่งเป็นหลักให้เน้นความชอบเป็นหลักเพราะจำไว้ว่าอย่างพีทเองก็เป็นว่าเก่งนะแต่ไม่ได้ชอบอะ อย่างพีทเองอะเอาจริงๆพีทเป็นคนที่เก่งวิทย์ระดับหนึ่งเลยแหละ แต่ดันไม่ชอบอะเก่งแบบ ก็ไม่ได้เก่งมากมากมหาศาลนะแต่ก็งงตัวเองว่าขนาดที่ตัวเองไม่ชอบแล้วแบบ ไม่อยากยุ่งกับมันอะไรนักหนาไม่รู้ชีวะอะไรแบบนี้เทตลอดก็ยังได้สีมาแบบงงๆอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้อวดนะทุกคนแค่โชว์ให้ดูเฉยๆว่าบางครั้งอ่ะ สิ่งที่เราเก่งอ่ะไม่ได้หมายความว่าจะเป็นสิ่งที่เราชอบแต่สิ่งที่เราชอบถ้ามันไม่เก่งแต่เราชอบอ่ะมันฝึกฝนได้จริงปะ ลองถามตัวเองดูว่าถ้าตัดเรื่องรายรับออกมาเราอยากทำอะไรมากที่สุดอันนี้ก็จะเป็นไกด์ที่ทำให้เราหาตัวเองเจอแล้วก็เร็วขึ้นได้ที่จะเล่าเรื่องของตัวพีทเองเนาะก็คือตอนที่อยู่ประถมตั้งแต่เด็กๆก็คือจะโดนแบบปลูกฝังมาว่าเฮ้ยอยากเป็นหมอเป็นหมอ ก็คือโอเคไม่เป็นไรก็คิดว่าตัวเองอยากเป็นหมอตลอดด้วยความที่ตัวเองก็เรียนเก่งด้วยแหละก็โอเคไม่เป็นไรจะมีวันหนึ่งบังเอิญ เลื่อนไปดูแบบถ่าย Facebook อยู่เนี่ยประมาณตอนป หก แล้วก็เหมือนถ่ายไปดูแบบอะไรอะเป็นนางงามประกวดรอบชุดว่ายน้ำอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่เคยรู้จักคำว่านางงามมาก่อนนะมันแนะนำขึ้นมาแล้วก็กดดูแบบนึง เออคือมันไม่รู้ทำไมอ่ะหัวใจเรามันบอกไม่ถูกมันแบบเออเข้าไปดูซิอะไรเงี้ยจนกลายเป็นคนบ้านางงามจนโอเคทำให้เรารู้ว่าเออเว้ย passion ของเราเนี่ยคือเรื่องเกี่ยวกับ แฟชั่นเรื่องเกี่ยวกับนางงามเกี่ยวกับอะไรแบบเนี้ยซึ่งพี่อยากจะบอกทุกคนที่บอกไงว่า อย่าไปคิดว่าต้องเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งพีก็ไม่คิดมาก่อนเลยว่า วันมกราปี สองพันสิบหก เอ้ย มกราปี สองพันสิบเจ็ด อ่ะ จะแบบว่าจู่ๆพี่ก็หาตัวเองเจอแล้วพี่ก็ไม่คิดว่าตัวพี่จะมาเป็นแบบนี้วันนี้ เพราะฉะนั้นการหา passion ของตัวเองอย่าคิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่าคิดว่ามันซับซ้อน ค่อยๆตามกลิ่นของตัวเองไปแล้ว อย่า อย่าดูถูกสิ่งใกล้ๆตัว แล้วสักวันมันก็จะเจอเอง โอเค ถ้าใครมีคำถามหรือมีอะไรก็มาคุยกันได้ที่เพจโค้ชพีนะฮะ หรือว่าทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลย สำหรับวันนี้พีทลาไปก่อนแล้วก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย